ท่านประสบปัญหาในการเลือกซื้อแว่นหรือเปล่า เคยสงสัยไหมว่าแว่นที่ท่านใช้อยู่นั้นใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่หรือไม่ แว่นแฟชั่น แว่นโพลาไรซ์ดีแตกต่างกันอย่างไร ทำไมเราต้องเลือกใช้แว่นที่มีราคาสูงกว่าท้องตลาด ท่านคงไม่เคยทราบเลยสินะครับว่าแว่นแฟชั่นนั้นมีอันตรายมากกว่าที่ท่านคิด อันตรายมากจนสามารถทำลายดวงตาของเราให้บอดได้ เนื้อหาที่กลุ่มเราจะนำเสนอต่อไปนี้ เราจะนำเสนอทฤษฎีและการทดลอง ให้ท่านได้ทราบข้อแตกต่างเพื่อเป็นวิทยาทานในการเลือกใช้แว่น
สวัสดีครับ ผมนายพีรวิช คงเมือง และนายยุทธชัย กันศรีเวียงครับ
ครับ
คุณยุทธชัยครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงหลักการการกรองแสงของแว่นกันแดดโดยใช้ทฤษฎี polarization นะครับ
ครับ
โดยก็คือแสงจะมีลักษณะเป็นคลื่น มีคลื่นแม่แม่เหล็กไฟฟ้าเคลื่อนที่ตามแนวขวาง และมีสนามไฟฟ้ากวัดแกว่งตามแนวการเคลื่อนที่ตั้งฉากกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ
ครับ
โดยการกวัดแกว่งของสนามไฟฟ้านี้จะเรียกว่าการ polarization นะครับ
ครับ
โดยแสงทั่วไป จะมีการกวัดแกว่งของสนามไฟฟ้าที่ไม่สม่ำเสมอ ไม่มีแนวทางการ polarization ที่ไม่แน่นอนนะครับ
ครับ
โดยการทำให้เกิด polarization คือเราจะใช้เราจะใช้วัสดุชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแผ่นโพลารอยด์นะครับ เป็นตัวที่ทำให้การกวัดแกว่งของคลื่นสนามไฟฟ้านะครับ จัดเรียงตัวในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็คือการตรวจสอบการ polarization ของคลื่นแสงนะครับ สังเกตได้จากความเข้มแสงจะเปลี่ยนไปเมื่อนำแผ่นโพลารอยด์มาทำมุมที่แตกต่างกันอย่างแบบนี้นะครับ ความเข้มแสงจะเปลี่ยนไป โดยความเข้มแสงที่หมุนไปนั้น เกิดจากการคัดเลือกเฉพาะองค์ประกอบของสนามไฟฟ้า อยู่ในแนวเดียวกันกับแกนส่งผ่านของตัววิเคราะห์นะครับ เชิญคุณพริวิทย์พูดถึงหลักการต่อไปครับ
ครับผม เมื่อแสงที่ไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์นะครับ จะได้แสงที่มี polarization เชิงเส้นในแนวแกนส่องผ่าน มีขนาดของสนามไฟฟ้าเป็น อี ศูนย์
ครับ
เมื่อแสงนี้ผ่านแผ่นโพลารอยด์ที่เป็นตัววิเคราะห์ จะมีแกนส่องผ่านทำมุมเซตากับแนว polarization ของแสง ทำให้มีองค์ประกอบของสนามไฟฟ้า เมื่อผ่านตัววิเคราะห์จะลดลงเป็น อี ศูนย์ cos เซตา
ครับ
โดยที่แสงออกมาจะมี polarization เชิงเส้นในแนวเดียวกับแกนส่องผ่านของตัววิเคราะห์ เนื่องจากความเข้มแสงขึ้นกับแอมพลิจูดของสนามไฟฟ้ากำลังสอง จะมีความสัมพันธ์ดังสมการที่ขึ้นหน้าจอนี้ครับ ครับผม
สวัสดีครับ ผมสุรชัยนิมิตโกศลนะครับ จะมาสาธิตการทดลอง polarization นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับนี่คือหลอดตะเกียบนะครับ ใช้เป็นแหล่งกำเนิดแสง มัลติมิเตอร์นะครับ อันนี้ใช้วัดความต่างศักย์ที่ได้จากแสงนะครับ นี่โซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์ก็ใช้วัดใช้ใช้รับแสงที่ได้เข้ามานะครับ อันนี้คือเลนส์โพลาโพลาไรซ์นะครับ อันนี้คือเลนส์ตามท้องตลาดธรรมดา เราจะมาทดสอบกันว่าความเข้มแสงสองอันนี้จะต่างกันหรือเปล่า แล้วก็มันมีผลอีกมากมายนะครับ อันนี้คือแผ่น แผ่นโพลารอยด์นะครับ แล้วก็หลอด แอล อี ดี การทดลองนะครับก็คือการวัดความต่างศักย์ที่ได้ของที่ได้ออกมาครับก็คือถ้าเกิดความต่างศักย์มาก แสดงว่าความเข้มแสงมาก ถ้าความต่างศักย์น้อย แสดงว่าความเข้มแสงน้อยนะครับ เราก็จะมาลองวัดกันดู แล้วก็หาแหล่งกำเนิดแสงครับ แล้วก็มาทำดูอันดับแรกนะครับ คือเราก็เปลี่ยนไปย่านความต่างศักย์ก่อนเรายังไม่ได้ใส่เลนนะครับ ดูว่ามันจะความต่างศักย์เท่าไหร่ ถ้าเกิดเราไม่ใส่อะไรลงไปเลยก็เปิดไฟเรายังไม่ได้ใส่เลนครับลงไปเลยนะครับ ความต่างศักย์อยู่ที่ สามจุดหก ประมาณ สามจุดหก โวลต์นะครับ เราก็จะมาลองเปลี่ยนดู เอาเลนธรรมดาก่อนเลนธรรมดาก็จะเหลือความต่างศักย์อยู่ที่ประมาณ เจ็ด สองจุดแปด โวลต์นะครับ ก็มาลองเปลี่ยนเป็นเลนส์โพลาไรซ์ดู ลองเปลี่ยนจากเลนดูกลายเป็นแผ่น แผ่นโพลาไรซ์ดูครับ ลองตั้งฉากกันเป็น เก้าสิบ สี่สิบห้า องศาดู จะเป็นยังไง เพราะว่าตามทฤษฎีแล้วมันจะได้ ลดแสงได้พอดีกับตา นี่ครับประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ก็คือถ้าเกิดเป็นตามทฤษฎีแสงที่เหมาะสมก็คือ ต้องใช้แผ่นโพลารอยด์สองแผ่นตั้งฉากกัน เอ้ยไม่ใช่ตั้งฉากครับทำมุมกัน สี่สิบห้า องศา คือเลนเลนที่เขาทำมาจะมีการเคลือบสารโพลาไรซ์เอาไว้ข้างหน้ากับข้างหลัง ทำทำมุมกัน สี่สิบห้า องศาเพื่อจะได้เข้าตาแสงที่เข้าตาได้พอดี ถ้ามากเกินไป ถ้ามุมอ่ะมากเกินไปมันก็จะมืดนะครับ มันจะไม่เห็นอะไรเลย ถ้าน้อยเกินไปแสงก็เข้าตามากเกินไป ก็ไม่ดีต่อตาเรา ดังนั้น จึงทำให้ถึงเหมาะสมก็คือ สี่สิบห้า องศา เลนส์โพลาไรซ์อ่ะไม่ใช่แค่จะเกาะจะไม่ใช่แค่ ทำให้ความเข้มแสงที่เข้าตาเราลดลงอย่างเดียวนะครับ ยังมันจึงสามารถกรองแสงได้ด้วย เลนส์ธรรมดาคือตามท้องตลาดไปมันก็กรองแสงนะครับ แต่ว่า มันมันเป็นการกรองแสงที่ไม่ใช่โพลาไรซ์แต่มันเป็นการ absorb ส่วนเลนส์โพลาไรซ์นี่มันสามารถกรองแสงที่เข้าตาเราคือแสงที่ที่มาทุกทิศทุกทางมันไม่เป็นระเบียบใช่ไหมครับ แต่เลนส์โพลาไรซ์มันจะจัดระเบียบให้แสง คือมันจะทำให้แสงเป็นแสงโพลาไรซ์ก็คือเข้าตาเรา ที่ไม่วาบไม่วูบวาบเวลาใส่ใส่แว่นที่มีโพลาไรซ์อ่ะ ขับรถหรือเรือ เวลาเรามองผิวน้ำหรือถนนใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่แว่นอะไรเลยอะ ถนนอ่ะมันจะสะท้อนแสงเข้าตาเราแล้วเราจะปวดตามาก แต่ถ้าเกิดเราใส่ เลนส์ที่เลนส์โพลาไรซ์อ่ะ มันจะไม่สะท้อนแสงก็จะเห็นถนนเป็นถนนไปเลย ถึงเราใส่แว่นธรรมดาก็เถอะ มันก็จะมีแสงที่สะท้อนเข้ามาเยอะๆเหมือนเดิม สรุปว่าเราควรเลือกซื้อเลนส์โพลาไรซ์นะครับ ถึงจะเหมาะสม ในการใช้แว่นกันแดด แต่ถ้าเกิดใส่ไปห้างธรรมดาอะไรคือไม่ต้องเอาเลนส์โพลาไรซ์ก็ได้ครับ เลนส์อะไรก็ได้ ถ้าใส่ไปห้างว่ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากขนาดนั้น
ครับสำหรับแว่นกันแดดที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ ถึงแม้แว่นพวกนี้จะมีสีสันที่สวยงามราคาถูก น่าซื้อเก็บเอามาถ่ายเซลฟี่เล่นๆ แต่ว่าแว่นพวกนี้จะทำให้กล้ามเนื้อตาของเรานั้น หรือประสาทตาเราเราล้า บางคนถึงอาจจะขั้นวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายร้ายแรงที่สุดมันอาจจะทำให้ตาคุณบอดได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแว่นกันแดดราคาถูกๆพวกนี้ ใช้เลนส์ที่ทำมาจากพลาสติกธรรมดา หรือไม่ก็กระจกธรรมดา และมีการติดฟิล์มที่ไม่ได้มีคุณภาพ ส่งผลให้ไม่สามารถกันรังสี ยู วี เข้าตาเราได้ พอเมื่อ นั่นแหละครับ พอเราใส่แว่นทึบๆพวกนี้ไปจะทำให้ม่านตาเราขยายมากขึ้นทำให้รังสีที่เข้าตาเรามามากกว่าตอนที่เราไม่ใส่แว่นพวกนี้ซะอีก ดังนั้นเรามาใส่แว่นที่มีคุณภาพกันเถอะครับ โดยเลือกเลนส์ โดยเลือกแว่นที่ใช้เลนส์โพลารอยด์กัน ซึ่งเลนส์โพลารอยด์พวกนี้ใช้ มีส่วนประกอบเป็น polarized plate ซึ่งจะช่วยป้องกันแสงที่สะท้อนผ่านเลนส์ไม่ทำให้สายตาเราพร่ามัว และที่สำคัญที่สุดนะครับ มันสามารถช่วยกันรังช่วยกันแสงที่ ที่ทำมุมสี่สิบห้าองศาที่เข้ามาตาเราได้ด้วยดีครับ ถึงแม้ว่าแว่นกันแดดพวกนี้นั้นจะมีราคาค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับแว่นกันแดดทั่วไปก็ตาม แต่มันก็คุ้มค่านะครับ ที่คุณจะเลือกซื้อแว่นกันแดดพวกนี้มาเพื่อรักษาดวงตาของคุณให้อยู่ไปนานๆ ส่วนวิธีเช็คว่าแว่นกันแดดที่คุณใช้อยู่นั้นเป็นเลนส์โพลารอยด์หรือไม่ ก็ ทดสอบได้ง่ายครับ โดยนำเลนส์สองอันมาประกบติดกันนะครับ แล้วมาส่องผ่านแสงดู ซึ่งถ้าเกิดเมื่อหมุนคุณหมุนเลนส์บิดไปมาแล้วแสงมีการ มีสว่างขึ้นหรือมืดลงนั่นแหละครับเลนส์พวกนี้จะเป็นเลนส์โพลารอยด์แต่ถ้าเป็นเลนส์กระจกธรรมดานะครับ ไม่ว่าคุณจะหมุนไปมุมไหนก็ตามแสงมันไม่มืดขึ้นหรือสว่างขึ้นเลยนั่นแหละครับ จะเป็นเลนส์กระจกธรรมดา ครับท่านผู้ชมก็หวังว่าสาระที่พวกผมได้มอบให้นั้นอาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ